บุญมากมีบารมีมากล้นกุศลมากมายขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานปักเขตวิสุงคามสีมายกช่อฟ้าอุโบสถและทำบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดสว่างวิทยารามบ้านโนนข่าตำบลหันนางามอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูกำหนดการ วันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับแรมสองค่ำเดือน สิบเอ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาประกอบพิธีบวงสรวงเทพเทวาอารักษ์เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มประกอบพิธีปักเขตวิสุงคามสีมาโดยท่านเจ้าคุณพระอุดมคุณาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมคณะสงฆ์และนายเพทายจรกระโทกนายอำเภอศรีบุญเรืองประธานฝ่ายฆราวาสเสร็จพิธีปักเขตวิสุงคามสีมาแล้วร่วมยกช่อฟ้าเอกขึ้นสู่หลังคาอุโบสถโดยพันเอกเสด็จด็อกเตอร์ยุพารัตน์ขันตีกรมเจ้าภาพช่อฟ้าพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปเจริญชัยมงคลคาถาเสร็จแล้วเจ้าภาพถวายเครื่องไทยธรรมไทยทานพระสงฆ์ให้พรประพรมน้ำพุทธมนต์เป็นเสร็จพิธีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับแรมสามค่ำเดือน สิบเอ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพุทธศาสนิกชนร่วมทอดถวายผ้ากฐินสามัคคีพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี ติดต่อร่วมทำบุญโรงทานอาหารน้ำดื่มได้ทุกวันที่พระอาจารย์ชัยนาทวรปัญโยเจ้าอาวาสวัดสว่างวิทยารามโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สี่ หก หก สาม เก้า เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สี่ หก หก สาม เก้า เก้า กุศลแรงกล้าบารมีมากล้นเชิญสาธุชนนัดพบกันในงานปักเขตวิสุงคามสีมายกช่อฟ้าอุโบสถและทอดกฐินสามัคคี สิบเก้าถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดสว่างวิทยารามบ้านโนนข่าตำบลหันนางามอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู